เมื่อพ่อค้าเห็นผมเดินเข้าไปทางเขา เขาก็เดินหนีไปในทันที ผมกำหมัดทั้งสองข้างอย่างสุดแรงพร้อมกับเคลื่อนที่เข้าหาพ่อค้าคนนั้น เร็วๆเข้า เอาทุกอย่างที่นายมีมา มาร์ตี้ มาร์ตี้ อย่างงี่เง่าไปหน่อยเลย ฉันไม่มีอะไรเหลือแล้ว เขาพูด แต่ผมก็ตะคอกกลับไป เร็วๆเข้า ฉันรู้ว่านายมีเหลืออยู่ มันเป็นวันเกิดครบรอบ สิบเก้า ปีของผมในเช้าวันนั้น และผมก็ออกไปซื้อของตลอดทั้งคืนเพื่อเก็บรวบรวมนิตยสารทุกฉบับของเกาะคาสโนวา การได้ไปถึงเกาะนั้นคือความฝันของผม เพราะไม่ว่าจะยังไงมีแค่ที่นั้นเท่านั้นที่ผมจะสามารถตามหาคนรักเจอได้ ในมหาวิทยาลัยผู้หญิงทุกคนต่างก็เหมือนผม แต่อีกไม่นานทุกอย่างจะต้องเปลี่ยนไป ผมจะต้องหาแฟนได้อย่างแน่นอนเมื่ออยู่บนเกาะที่ผมนั้นเป็นผู้ชายเพียงคนเดียว ผู้ชายนั้นมีโอกาสที่จะได้ไปเกาะนี้เป็นครั้งแรกตั้งแต่มีการก่อตั้งมันขึ้นมา เหล่าผู้ก่อตั้งนั้นได้จัดการแข่งขันขึ้น และผมต้องไปที่นั่นให้ได้ เกาะเกาะนั้นเป็นสถานที่ที่พิเศษ มหาเศรษฐีคนหนึ่งแอกเนสได้ซื้อเกาะนั้นและจัดรายการเรียลิตี้โชว์ขึ้นมาบนเกาะ เหล่าผู้ปกครองต่างก็ส่งลูกสาวของตัวเองไปที่นั่น พวกเขาผ่านการคัดเลือกอย่างเข้มงวดและคนที่น่าดึงดูดที่สุดก็จะได้อยู่ที่นั่นตลอดไป เหล่าหญิงสาวที่อาศัยอยู่ที่นั่นต่างก็กลายเป็นซูเปอร์โมเดล และกำไรทั้งหมดจากสัญญาของพวกเขาก็ถูกส่งไปให้พ่อแม่ของหญิงสาวพวกนั้น และแล้ววันหนึ่งก็ได้มีการประกาศว่าผู้ชายสามคนจะได้รับคำเชิญพิเศษและไปเยี่ยมชมสวรรค์บนดินแห่งนี้เป็นครั้งแรก พวกเขานั้นจะเลือกผู้ชนะในเวลาเก้าโมงตรง เมื่อผมวิ่งกลับไปที่บ้านและพุ่งกลับเข้าไปในห้องนอนของผม ทุกๆที่ต่างก็เต็มไปด้วยนิตยสารของเกาะคาสโนวา ผมมีพวกมันมากกว่า แปดร้อย ฉบับ และฮิวช์หนูแฮมสเตอร์ผู้หิวโหยของผมก็คุ้ยหาอาหารอยู่ท่ามกลางนิตยสารพวกนั้น มันกระโดดขึ้นมาบนขากางเกงของผมทันที ออกไปนะฮิวช์ผมรักฮิวช์และมันก็รักคุกกี้ช็อกโกแลตชิพ เพราะอย่างนั้นผมก็เลยพกคุกกี้ไว้กับตัวตลอดเวลา หนึ่งนาทีก่อนออกประกาศ ผมทรุดตัวนั่งลงบนโซฟาอย่างเอร็ดอร่อยและรอผลการประกาศผู้ชนะโฮสได้เริ่มพูดขึ้น ผมนั้นตัวสั่นไปด้วยความตื่นเต้น ใครก็ตามที่ซื้อนิตยสารได้มากที่สุดและลงทะเบียนบนเว็บไซต์ ก็จะได้รับคำเชิญที่ว่านั้น ตอนนี้การนับคะแนนสำหรับนิตยสารที่ซื้อก็ได้สิ้นสุดลง และโฮสก็ประกาศผู้ที่ได้อันดับแรก อันดับสอง แล้วก็อันดับสาม ไม่มีชื่อของผม ไม่กี่วันถัดมาผมนั้นรู้สึกทรมานใจเป็นอย่างมาก ผมรู้สึกกังวล ฮิวจ์นั้นพยายามช่วยให้ผมรู้สึกดีขึ้น แต่ทุกอย่างที่มันทำก็สูญเปล่า ในเย็นวันหนึ่ง พวกเรานั้นกำลังดูทีวีอยู่ แล้วฮิวก็เริ่มชี้ไปที่หน้าจอทีวีอย่างขมักเขม้น ข่าวด่วนจากเกาะ ปรากฏว่ามีผู้ชนะคนหนึ่งโกงและไม่ได้ซื้อนิตยสารแม้แต่เล่มเดียว ทำให้เขาถูกกำจัดออกไป และผู้ชนะจะเปลี่ยนเป็นมาร์ตี้แกรนแทน นั่นผมเอง ฮิวจ์เราชนะ ผมรีบเก็บข้าวของอย่างรวดเร็ว สองชั่วโมงต่อมาผมนั้นก็ไปถึงสนามบินแล้ว บ๊อบกับจิม ผู้ชนะที่เหลืออยู่นั้นกำลังยืนอยู่ที่แผนกต้อนรับ พวกเขานั้นหน้าตาดีมาก ไม่มีใครบนเกาะจะมองมาที่ผมแน่ถ้าพวกเขาอยู่ใกล้ ผมจะปล่อยให้เรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นไม่ได้ และในตอนนั้นผมก็เห็นหนังสือเดินทางพวกเขาวางอยู่บนเคาน์เตอร์ นี่แหละโอกาสของผม ฮิวช์ช่วยผมด้วย ผมแง้มกรงของฮิวช์ออก และเดินไปหาพวกเขาอย่างรวดเร็ว เข้าหาพวกเขาอย่างใกล้ชิด แกล้งทำเป็นสะดุดและทำน้ำหกใส่พวกเขาพร้อมกับขอโทษด้วยเสียงดังลั่น ผมวางกรงหนูแฮมสเตอร์ไว้บนเคาน์เตอร์ แล้วฮิวก็เข้าทำลายพาสปอร์ตของพวกเขาในทันที ทำได้ดีมากเจ้าจอมตะกละ หลังจากนั้นพวกเราก็ถูกเรียกไปขึ้นเครื่องแล้วผมก็หนีไปอย่างรวดเร็วโดยที่เด็กหนุ่มทั้งสองยังไม่รู้ว่าใครเป็นคนฉีกพาสปอร์ตของพวกเขา ผมดีใจเป็นอย่างมากทุกอย่างประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดีและผมได้เดินทางไปก่อนนั้นคนเดียว รอก่อนนะที่รัก พวกเรานั้นเดินทางกันเป็นเวลานานแต่ผมก็ตื่นเต้นมากจะมีอะไรรอผมที่นั่นบ้างนะผมนั้นเคยมีความรักเพียงแค่ครั้งเดียวในชีวิตเมื่อมัธยมต้นกับเอมี่แต่ผมก็ยังพยายามที่จะไม่นึกถึงมันพ่อแม่ของเธอพาเธอจากไปโดยพวกเรายังไม่ได้บอกลากันด้วยซ้ำแต่ผมก็ยังสามารถที่จะมอบแหวนของผมให้กับเธอได้แต่มันใหญ่เกินไปสำหรับเธอเธอก็เลยสวมไว้เป็นจี้ห้อยคอแทน และในตอนนั้นนักบินก็บอกว่าพวกเรานั้นกำลังจะลงจอดสิ่งที่เธอคิดไว้มันดูเกินจริงไปเป็นอย่างมากเมื่อผมลงจากเครื่องบินผมก็ถูกรายล้อมไปด้วยหญิงสาวนับร้อยว้าวนี่มันน่าอัศจรรย์มากผมรู้สึกอายในช่วงแรกแต่ว่าพวกเธอเป็นมิตรมากในตอนที่ผมรู้สึกลำบากเพราะไม่รู้จะมองไปที่ไหนดีพวกเธองดงามมากจริงๆพวกเธอพาผมไปที่ชายหาดที่นั่นมีอาหารเต็มไปหมดร้องและเต้นรำ ฮิวช์วิ่งไปรอบๆโต๊ะแล้วกินทุกอย่างที่มันเจอในหัวของผมหมุนไปหมดผมช่างเป็นชายที่โชคดีจริงๆ และเมื่อเวลากลางคืนมาถึงพวกเธอบอกผมว่าพวกเธอมีเซอร์ไพรส์ให้กับผมพวกเธอพันผ้าปิดตาผมและพาผมไปที่ไหนสักแห่งหืมนี่อาจจะเป็นของขวัญบางอย่างเพื่อให้เกียรติแก่ผู้ชนะการแข่งขันอย่างนั้นเหรอ พวกเราเดินทางลึกเข้าไปในป่ากิ่งไม้เหวี่ยงผ่านแก้มผมไปมันรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยแต่ผมจะอดทนกับมันเพื่อรอดูเซอร์ไพรส์ละกันทันใดนั้นเองผมก็รู้สึกได้ว่ามีหญิงสาวคนหนึ่งยัดอะไรเข้ามาในกระเป๋ากางเกงผมมันจะมีประโยชน์อย่างแน่นอนเธอกระซิบแล้วก็หายไปเสียงของเธอฟังดูคุ้นเคยเป็นอย่างมากแต่ผมกลับจำเธอไม่ได้แล้วหญิงสาวเริ่มพูดอะไรบางอย่างเกี่ยวกับตำนานของถ้ำว่ากันว่าเคยมีปีศาจโบราณอาศัยอยู่บนเกาะแห่งนี้ ผมไม่รู้ว่าพวกเธอบอกเรื่องนี้กับผมทำไมผมเลยหัวเราะกลับไปอย่างงุ่มง่าม ทันใดนั้นพวกเราก็หยุดเดินผมถอดผ้าปิดตาออกแล้วก็แทบจะจำหญิงสาวพวกนั้นไม่ได้พวกเธอไม่ได้ยิ้มอีกต่อไปและดูคุกคามผมเสียมากกว่าเฮ้สาวๆเกิดอะไรขึ้นแต่ทันใดนั้นก็มีหญิงสาวคนหนึ่งผลักหน้าอกผมอย่างแรงแล้วผมก็หล่นลงไปอะไรเนี่ยช่วยด้วยผมหล่นลงไปในน้ำแทบจะว่ายกลับขึ้นมาไม่ได้ผมขึ้นมาบนฝั่งเจ็บซี่โครงจังผมสำลักน้ำในระหว่างที่กำลังไอออกมาอย่างนั้นผมรู้สึกได้ว่าหญิงสาวเหล่านั้นทิ้งผมไว้ในถ้ำผมไม่เข้าใจอะไรเลยบางทีผมอาจจะทำอะไรให้พวกเธอไม่พอใจหรือเปล่านั้นผมก็รู้สึกได้ถึงสิ่งของที่หญิงสาวแปลกหน้าคนนั้นได้มอบให้ผมมันคือไฟฉายผมไม่เข้าใจเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แต่ว่าอะไรกันนะมีเสียงขู่คำรามอยู่ใกล้ๆนี่แล้วมันก็กำลังเข้ามาหาผมผมถอยหลังกลับเท้าผมลื่นสะดุดหินผมตัวสั่นไปด้วยความกลัวแต่ทันใดนั้นเสียงขู่ฟ่อก็ดังมาจากบนเพดานถ้ำมันน่าขนลุกมากผมหยุดนิ่งไปในทันที ผมชี้ไฟฉายไปที่ด้านบนและเห็นค้างคาวจำนวนมากอยู่บนเพดานเขี้ยวอันคมกริบของพวกมันเปล่งประกายอยู่ในความมืดพวกมันพร้อมใจกันทิ้งตัวลงมาจากเพดานแล้วก็บินมาที่ผมผมจับท่อนไม้แล้วก็เริ่มเหวี่ยงไล่พวกมันอย่ามาแตะผมนะไปไกลมีตัวหนึ่งเกี่ยวกับเส้นผมของผมผมจับมันขว้างทิ้งไปผมล้มลงกับพื้นและหมดสติไปชั่วขณะหนึ่งเมื่อผมตื่นขึ้นมาผมรู้สึกได้ถึงอะไรบางอย่างหายใจอยู่ที่ด้านหลังของผมผมไม่รู้ว่าจะทำตัวยังไงดีผมค่อยๆหันกลับไปอย่างช้าแล้วก็เห็นลิงบาบูนขนาดใหญ่อยู่ที่หน้าผมมันจับมือผมแล้วก็ขว้างผมไปประมาณห้าเมตร ผมลุกขึ้นมาอย่างรวดเร็วแล้วมันก็วิ่งมาที่ผมอย่างเกรี้ยวกราดผมคิดอะไรไม่ออกไม่มีที่ไหนให้หนีเลย จะมีก็แต่คุกกี้เท่านั้นที่อยู่ในกระเป๋ากางเกงผมผมหยิบมันออกมาพร้อมหลับตาลงและยื่นมือไปข้างหน้าเจ้าลิงบาบูนนั้นหยุดลงอย่างกระทันหันพร้อมจ้องมองคุกกี้ด้วยความสนใจผมสงบใจตัวเองลงและเอาคุกกี้ให้กับมันมันกินอย่างมีความสุขอันแล้วอันเล่า เจ้าลิงบาบูนนั้นยิ้มออกมามันตบหน้าอกตัวเองสองสามครั้งแล้วก็จับผมยกขึ้นเลยบนจุดสูงสุดของถ้ำจากตรงนั้นผมสามารถมองเห็นทางออกผมพุ่งออกมาจากถ้ำด้วยความเหนื่อยล้าพร้อมกับเนื้อตัวที่สกปรก ที่ทางออกนั้นส่องสว่างไปด้วยคบไฟหญิงสาวทุกคนบนเกาะมารวมตัวกันพวกเธอยกผมขึ้นหาน้ำให้ผมดื่มและเริ่มล้างหน้าผมด้วยน้ำที่มีกลิ่นหอมผมผลักพวกเธอออกผมเกือบจะตายเพราะพวกเธอนะ แล้วฮิวช์กลับไปอยู่ไหนแล้ว หลังจากนั้นฝูงชนก็เคลื่อนที่ออกจากกันแล้วก็มีสาวสวยคนหนึ่งเดินออกมานั่นคือราชินีแห่งเกาะนี้แอกเนสเธอคืนฮิวช์ให้ผมแกไม่เป็นไรนะไอ้หนูและทันใดนั้นเอมี่ก็เดินออกมาเธอคือรักแรกของผมและผมก็ได้เข้าใจว่าเธอนั่นเองคือคนที่ช่วยผมเอาไว้ไฟฉายนั้นมีประโยชน์กับผมเป็นอย่างมากในถ้ำนั่นแอกเนสบอกว่าผมนั้นได้ผ่านการทดสอบและผมก็สามารถกลายเป็นราชาแห่งเกาะนี้และเป็นสามีของเธอเพื่อที่จะได้อยู่ด้วยกันตลอดไปได้ผมนั้นตกใจเป็นอย่างมากแต่ว่าเสียงดนตรีนั้นก็ได้เริ่มบรรเลงขึ้นอีกครั้งและผมก็ถูกนำตัวไปที่กระท่อมของผมเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับพิธีกรรม มันคงจะเท่มากถ้าได้เป็นราชาแห่งเกาะและได้แต่งงานกับหญิงสาวที่สวยที่สุดแต่ว่าสำหรับการที่จะต้องอยู่ที่นี่ตลอดไปเนี่ยไม่มีทาง และผมก็คิดถึงเพียงแค่เรื่องของเอมี่ว่าเธอจะจำผมได้ไหมผมจะทำอะไรต่อไปฮิวชใช้ชีวิตบนเกาะดูเป็นเรื่องที่บ้ามาก ผมเปลี่ยนชุดแล้วก็ออกไปข้างนอกแล้วเอมี่ก็เข้ามาหาผมพร้อมยื่นแหวนให้กับผมผมหยุดเธอแล้วก็กระซิบถามเธอว่าเธอจำผมได้ไหมผมบอกไปว่าผมนั้นไม่เคยที่จะลืมเธอเลยแล้วผมก็ไม่อยากเป็นสามีของแอกเนสแต่ว่าหญิงสาวคนหนึ่งก็สังเกตเห็นพวกเราเอมี่จึงเดินหลบออกไปอย่างร้อนรนแต่ก็ยังสามารถใส่ซองกระดาษเข้ามาในกระเป๋ากางเกงของผมแล้วเธอก็พูดขึ้นมาอีกครั้งมันจะมีประโยชน์อย่างแน่นอนทุกๆอย่างมันเกิดขึ้นเร็วเกินไปผมรู้สึกกังวลเป็นอย่างมากแต่ว่าผมก็ถูกพาตัวไปยังแท่นบูชาที่แอกเนสยืนอยู่เอมี่นั้นยืนอยู่ไม่ไกลออกไปดูเหมือนว่าเธอนั้นคือคนที่จะนำพิธีกรรมผมมองไปที่เธออย่างไม่ละสายตาเธอนั้นช่างดูงดงามและเศร้าโศกฮิวนั้นส่งเสียงร้องอยู่ในอ้อมแขนผมอย่างน่าสงสารและแอกเนสก็ถามผมว่าผมนั้นพร้อมที่จะเป็นสามีของเธอหรือไม่ ผมนึกขึ้นได้ว่าผมมีซองกระดาษอยู่ในกระเป๋ากางเกงผมเปิดมันออกมาแล้วก็เห็นแหวนแบบเดียวกันคล้องอยู่บนโซ่ ผมหันไปหาเอมี่เธอนั้นยืนอยู่พร้อมกับมีน้ำตาไหลออกมาผมวิ่งไปหาเธอแล้วพวกเราก็กอดกันแต่นั่นทำให้แอกเนสโกรธเป็นอย่างมากมันคือการเหยียดหยามราชินีและหญิงสาวก็ล้อมเข้ามาหาพวกเรา ผมจับมือเอมี่แล้วพวกเราก็วิ่งไปที่ถ้ำที่ผมออกมาพวกเราวิ่งไปถึงที่นั่นแต่ก็ถูกล้อมภายในฉับพลันผมจับมือเอมี่แน่นถึงแม้ว่าตัวผมเองจะกลัวมากก็ตามผมบอกให้เธอหลับตาไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามและในจังหวะนั้นลิงบาบูนตัวเดิมที่ผมเจอก็โผล่ออกมาจากถ้ำแล้วก็ไล่ทุกคนเพื่อให้พวกเราได้หนีไปพวกเราหนีเข้าไปในถ้ำแล้วก็โผล่ออกมาที่ชายหาดอีกหาดหนึ่งเอมี่นั้นถูกส่งมาที่เกาะโดยพ่อแม่ของเธอเพื่อที่จะทำเงิน เธอวางแผนที่จะหลบหนีจากเกาะโง่ๆนี่มาเป็นเวลานานแล้วก็ได้เตรียมแพไว้สำหรับการหลบหนีเอาไว้แล้ว พวกเราได้ยินเสียงหญิงสาวกำลังใกล้เข้ามาพวกเราพากันดันแพออกไปในทะเลแล้วก็ล่องแพออกมาได้ทันในตอนที่คนอื่นกำลังวิ่งมาถึงชายทะเลพอดีแอกเนสนั้นเกรี้ยวกราดเป็นอย่างมากแล้วพวกเธอก็เริ่มโยนหินมาที่เราแต่ว่ามันสายไปแล้ว เราล่องไปตามกระแสน้ำและแล่นออกไปจากเกาะคาสโนวาผมคุยกับเอมี่ไปตลอดทางจนกระทั่งเธอหลับไปพร้อมกับฮิวจ์ที่อยู่ในอ้อมแขนของเธอผมมองไปที่เธอพร้อมคิดว่านี่มันเป็นการผจญภัยที่ลืมไม่ลงจริงถึงแม้สิ่งต่างๆจะไม่เป็นไปตามที่ผมคิดไว้ซะทุกอย่างแต่ผมก็ยังได้เจอกับคนที่ผมรักและรอคอยมานานแสนนานที่นี่ ชอบวิดีโอนี้กันหรือเปล่าครับช่วยกดไลค์และ Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องนี้ด้วยขอบคุณครับ
ทั้งเที่ยวบินฉันคิดแต่เรื่องงานแต่ง ฉันตั้งตารอมาก และกำลังนำชุดราคาแพงกลับบ้าน คู่หมั้นของฉันกำลังรอฉันอยู่ที่สนามบิน แค่คิดว่าจะได้แต่งงานในไม่ช้า ฉันเกือบจะร้องไห้ด้วยความสุข ทันใดนั้น ฉันก็ถูกเหวี่ยงขึ้นเก้าอี้ด้วยแรงผลัก เกิดอะไรขึ้น เครื่องบินเอนลงอย่างหนัก โอ้พระเจ้า เครื่องกำลังจะตก ฉันตื่นขึ้นมาบนชายหาดร้างด้วยความตกใจ รีบตรวจสอบตัวเอง โชคดีที่ฉันไม่ได้รับบาดเจ็บ ฉันมองไปรอบๆ มีโขดหิน มีถ้ำและป่าทึบ ฉันกลัว สัตว์ป่า ไม่มีวี่แววของเครื่องบินที่ไหนเลย แม้แต่ซากก็ไม่เห็น มันแปลกมาก ฉันเริ่มมองหาโทรศัพท์ในกระเป๋า แต่ไม่มีโทรศัพท์ หรือกระเป๋าเงินไม่มีอะไรเลย ฉันจะติดต่อกับคู่หมั้นของฉันได้ยังไง เขาขอให้ฉันคอยติดต่อเสมอ เขาคงรอฉันโทรหาแน่ๆ เมื่อเครกขอฉันแต่งงาน พ่อแม่ของฉันมีความสุขมาก ในที่สุดทายาทเศรษฐีก็ได้พบเจ้าชายของเธอ เครกเตือนฉันทุกวันว่าฉันควรจะขอบคุณเขา เขาเลือกฉันจากผู้หญิงร้อยคน ฉันกังวลมาก กลัวว่าจะไม่สามารถทำตามความคาดหวังของเขาได้ และตอนนี้งานแต่งของฉันจะเกิดขึ้นในอีกหนึ่งสัปดาห์ และตอนนี้ฉันติดอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ ฉันเดินไปตามชายหาด แล้วฉันก็สังเกตเห็นผู้ชายคนหนึ่งในระยะไกล เฮ้ย ฉันอยู่นี่ ฉันวิ่งไปหาเขาให้เร็วที่สุด และโบกไม้โบกมือเพื่อขอความช่วยเหลือ ผู้ชายคนนั้นดูเหมือนจะไม่เข้าใจฉันมากนัก แต่เขากลับพยายามจะจีบฉันด้วยภาษาอังกฤษแบบผิดๆถูกๆ โชคดีที่มีเด็กสาวคนหนึ่งเดินผ่านมา เธอพูดกับเขาสองสามคำ แล้วเขาก็หลบไป เขาพูดถูก คุณสวยมาก เด็กสาวพูดออกมา เอาน่า ฉันไม่ได้แต่งหน้าด้วยซ้ำ และเครกจะไม่ปล่อยให้ฉันออกจากบ้านโดยไม่ได้แต่งหน้า เด็กสาวบอกว่าคนในท้องถิ่นไม่สนใจ มีผู้หญิงเพียงสิบคนบนเกาะ คนอื่นๆออกไปจากที่นี่แล้ว ฉันถามเธอว่าฉันจะกลับเข้าเมืองได้ยังไง เธอตอบว่าที่นี่ไม่มีการสื่อสาร ไม่มีตำรวจ มีเพียงพลเรือเท่านั้นที่สามารถพาฉันไปยังแผ่นดินใหญ่ได้ ฉันดีใจมาก แต่แล้วเธอก็เสริมว่ามันราคาแพงมาก คนพายเรือเชื่อว่าคนที่ออกไปจะหาเงินได้แน่นอน ให้ตายสิ ฉันไม่มีเศษเงินในกระเป๋าด้วยซ้ำ ฉันควรทำยังไงดี ฉันเคยอยู่สุขสบายและไม่เคยทำงานมาก่อนในชีวิต แต่ดูเหมือนว่าฉันต้องเริ่มทำมันแล้ว มีกลุ่มผู้ชายมากถึงหกคนกำลังเดินมาหาเรา หนึ่งในนั้นพูดอะไรกับพวกเรา เขาต้องการอะไร หญิงสาวหัวเราะเบาๆ บอกว่าพวกเธอเลือกได้ที่นี่ ผู้ชายพวกนี้จะทำทุกอย่างเพื่อเอาใจเรา เพราะเราขาดตลาดที่นี่ ใช่ มีผู้หญิงน้อยมากที่นี่ และพวกผู้ชายก็มีสิ่งเดียวในใจ แล้วฉันก็นึกได้ ถ้าฉันเปิดหลักสูตรการจีบผู้หญิงบนเกาะล่ะ เคยเคยให้ฉันไปเข้าฝึกอบรมกุลสตรี ฉันจำได้ว่าพวกเขาจัดยังไง และฉันจะทำให้คลาสตัวเองเจ๋งกว่านั้น และด้วยเงินที่ได้จากการเปิดคลาสนี้ ฉันจะสามารถหาเงินได้อย่างรวดเร็ว และออกไปจากที่นี่ การสอนบนชายหาดไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่ชาวพื้นเมืองจะคิดยังไงกับฉัน ฉันมองไปรอบๆด้วยความสับสน บังกะโลทั้งหมดถูกจับจอง แต่แล้วฉันก็เห็นถ้ำ ใช่แล้ว ถ้ำที่ชายหาด หนึ่งในถ้ำนั้นฉันสามารถสอนได้ และในเวลาเดียวกันก็นอนที่นั่นได้ด้วย ฉันต้องการแผ่นป้ายโฆษณา ฉันขอสีและกระดาษจากชาวบ้าน แต่พวกเขานำเบอร์รี่บดและแผ่นปาปิรัสมาให้ ฉันวาดรูปคู่รักจับมือกัน และวางไว้ทั่วเกาะ ฉันหวังว่าคนที่นี่จะสนใจและมาเรียนกับฉัน ไม่กี่ชั่วโมงต่อมา ฉันก็รู้สึกประหม่าคงไม่มีใครมาสินะ แต่แล้วผู้ชายคนหนึ่งก็เข้ามาในถ้ำ เขาพูดภาษาอังกฤษได้ดีอย่างน่าประหลาดใจ และบอกว่าเขาชื่อริช เขาต้องการบทเรียนส่วนตัวหนึ่งสัปดาห์ เจ๋ง ฉันสามารถเก็บเงินเพื่อขึ้นเรือได้ แต่แล้วริชก็เสริมว่าเขาไม่ได้ต้องการแค่หลักสูตรการจีบสาวๆเท่านั้น แต่ยังต้องมีหลักสูตรเอาชนะใจฉันด้วย ฉันตกใจมาก เดี๋ยวนะ ฉันกำลังจะตบเขา เมื่อเห็นคนกลุ่มหนึ่งมุ่งหน้ามาที่ถ้ำของฉัน ใช่ โฆษณาของฉันได้ผล ฉันบอกให้ริชหลีกไป ฉันมีคู่หมั้นแล้ว และเรากำลังจะแต่งงานกันในอีกหนึ่งสัปดาห์ ริชยกมือขึ้นแล้วจากไป เขาทิ้งท้ายว่าถ้าฉันเปลี่ยนใจสามารถไปหาเขาที่ตลาดของหมู่บ้านได้ เขาขายกระดานโต้คลื่นที่นั่น ฉันเริ่มสอนเกี่ยวกับการจีบสาวๆ ฉันวาดภาพของคู่รัก หัวใจ คำภาษาอังกฤษสองสามคำที่ดูเหมือนไม่มีใครเข้าใจ และท่าทาง ฉันอายมากที่จะใช้มัน เป็นผลให้พวกผู้ชายล้อเลียนฉันอย่างสนุกสนาน พวกเขาจากไปทิ้งฉันไว้คนเดียว ปล่อยพวกเขาไป ทันใดนั้นท้องของฉันก็ร้อง พระเจ้า ฉันไม่ได้กินอาหารกว่าหนึ่งวันแล้ว ฉันกลับไปที่บังกะโลและขออาหารจากคนในท้องถิ่น แต่ทุกคนปฏิเสธฉัน แย่ชะมัด ฉันเห็นแผงขายของสองสามร้านอยู่ใกล้ๆ ร้านริชเป็นหนึ่งในนั้น เขายืนส่งยิ้มให้ฉัน ได้เลย ฉันพยายามรักษาความภาคภูมิใจของตัวเอง ฉันเข้าไปหาริชและบอกว่าฉันพร้อมที่จะเริ่มสอนตอนนี้ งานแรกคือเลี้ยงอาหารเย็นแสนอร่อยให้ฉัน ริชบอกไม่มีปัญหา เขาจะทำให้ฉันประหลาดใจ แต่ฉันต้องปิดตา ไม่กี่นาทีต่อมาฉันได้ยินเสียงคลื่นและรู้สึกถึงน้ำที่อยู่ใต้เท้า เกิดอะไรขึ้น จากนั้นริชก็ดึงผ้าปิดตาของฉันออก แล้วฉันก็เห็นว่าเราอยู่บนกระดานในมหาสมุทรกว้าง ใครจะสนมื้อค่ำกัน ตอนนี้ฉันคงจะจมน้ำตายที่นี่ แต่ริชช่วยฉัน และฉันค่อยๆชอบการทรงตัวบนคลื่น แล้วฉันก็นึกถึงคู่หมั้นของฉัน เครกคิดว่ากีฬาผาดโผนกลางแจ้งเป็นเรื่องไร้สาระ ระหว่างนั้น ริชก็หาปลาอย่างช่ำชอง แล้วเราก็กลับไปที่ฝั่ง เขาทอดปลาบนถ่านอย่างรวดเร็วด้วยสมุนไพรบางชนิด ฉันลองแล้วต้องตะลึง ไม่เคยกินปลาอร่อยขนาดนี้มาก่อน ฉันพยายามที่จะไม่แสดงความยินดีให้ริชเห็น ฉันขอบคุณเขาอย่างเย็นชา และกล่าวคำอำลา มันมืดแล้วและฉันก็ไปที่ถ้ำของฉันในคืนนี้ แต่ตอนกลางคืนฉันตื่นมาพบว่าฉันจมอยู่ในน้ำ พายุฝนเขตร้อนเริ่มรุนแรงและน้ำท่วมถ้ำ ฉันวิ่งออกไปเพื่อหาที่กำบัง แต่ฉันไม่เห็นอะไรเลย ในไม่ช้าฉันก็รู้ว่าฉันหลงเข้าไปในป่า ฉันลุยผ่านป่าอย่างเปียกโชก ในที่สุดฝนก็หยุดและฉันได้พักผ่อน ฉันนั่งลงบนพื้นหญ้าอย่างหมดแรง แต่มีบางสิ่งเคลื่อนไหวอยู่ข้างใต้ฉัน ฉันมองไปและเห็นงู อ้า แล้วริชก็วิ่งมาหาฉัน เขาบังฉันไว้ ทันใดนั้นเขาก็หยิบไม้ขึ้นมา แล้วเคาะลงบนพื้น น่าแปลกที่งูสงบลง พวกมันเริ่มคลานหนี ฉันสงสัยว่าริชมาที่นี่ได้ยังไง เขาบอกว่าเขาชอบเล่นกระดานโต้คลื่นตอนกลางคืน และเมื่อเขาได้ยินเสียงร้องของฉัน เขาก็รีบเข้าไปช่วยทันที ริชอุ้มฉันกลับไปในอ้อมแขนของเขา และฉันยังไม่หายตกใจ ฉันคิดอยู่ตลอดเวลาว่าริชรีบไปช่วยฉันในป่ามืด และทันใดนั้นฉันก็นึกถึงคู่หมั้นของฉัน เครก ครั้งหนึ่งฉันถูกสุนัขทำร้าย และเขาก็วิ่งหนีไป พอรุ่งเช้า ริชพาฉันไปที่ถ้ำของฉัน และวางฉันลงเบาๆ ตอนที่จะจากไป เขาบอกว่าถ้าฉันต้องการ ฉันค้างคืนที่บ้านของเขาได้ อาจจะไม่หรูแต่อบอุ่นมาก มันแปลกมากสำหรับฉันแล้ว ริชดูเหมือนจะอยากดูแลฉันจริงๆ เดี๋ยว นี่ฉันกำลังคิดอะไรอยู่ ดึงสติกลับมานะ เจ้าบ่าวกำลังรอฉันอยู่ ตลอดทั้งสัปดาห์ฉันพยายามไม่เข้าใกล้ริชมากเกินไป ฉันแค่สอนเขา ฉันกลัวว่าจะตกอยู่ภายใต้มนต์สะกดของเขาอีกครั้ง และฉันก็ลืมเรื่องงานแต่งไม่ได้ เย็นวันหนึ่ง ฉันตรวจดูว่าตัวเองเก็บเงินได้เท่าไหร่ ปรากฏว่าฉันมีเงินเพียงพอแล้ว ฉันเลิกนับมันตั้งแต่ฉันอยู่กับริช เย็นวันนั้นฉันไปหาคนเรือ ปรากฏว่าเขาเห็นธุรกิจของฉันประสบความสำเร็จ จึงขึ้นราคาสองเท่า ฉันขอร้องให้เขาเปลี่ยนใจ แต่เขายังยืนกราน ฉันย่ำไปที่ชายหาดด้วยใจสลาย และพบริชที่นั่น ฉันบอกเขาว่าฉันเต็มใจที่จะสอนเขาอีกครั้ง แต่เขาต้องจ่ายเงินให้ฉันเป็นสองเท่า คาดว่าริชคงจะตอบว่าไม่ แต่น่าแปลกใจที่เขายอมจ่ายเงิน และบอกว่าเขาพร้อมที่จะเรียน ฉันสับสนและพูดแบบมั่วไปว่า ถ้าเขารู้จักฉันดี เขาจะเข้าใจสิ่งที่ฉันต้องการ ริชยิ้มและมุ่งหน้าไปที่ทะเล ฉันเห็นเขาว่ายน้ำออกไปหลังก้อนหิน ริช เกิดอะไรขึ้น นายหายไปไหน ฉันตกใจและไปหาเขาในน้ำ แต่ไม่พบเขาที่ไหนเลย และทันใดนั้นฉันก็เห็นว่าเขาว่ายน้ำมาหาฉัน นายทำให้ฉันกลัว ฉันวิ่งเข้าไปกอดเขา และเขาหยิบเปลือกหอยมุกรูปหัวใจออกมาจากด้านหลังของเขา ริชกระซิบว่าเขาพบมันที่ก้นมหาสมุทรและจับมือฉันขึ้นมา เขาบอกว่าเขามีความสุขที่ได้เจอฉันทุกวัน ฉันหน้าแดงด้วยความประหลาดใจ และไม่รู้ว่าจะตอบยังไง ฉันจึงแค่ผลักเขาออกแล้ววิ่งหนีไป ฉันไม่ได้นอนทั้งคืน ฉันคิดถึงริช แล้วรู้สึกดีแค่ไหนที่ได้อยู่ใกล้ๆเขา แต่เขาเป็นคนป่า ฉันต้องแต่งงานกับเครกพรุ่งนี้ มันเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่ฉันควรทำ ดังนั้นในตอนเช้าฉันจึงจ่ายเงินให้คนพายเรือเพื่อออกจากเกาะนี้ และตอนเที่ยงฉันก็มาถึงสนามบิน แอบรู้สึกแปลกที่ได้กลับมาอยู่ในสังคมเมือง คนรอบตัวฉันจริงจังมาก ฉันเริ่มคิดถึงชีวิตป่าบนเกาะเล็กน้อย ฉันโทรหาเครกจากสนามบิน แต่พนักงานต้อนรับตอบ เขาซื้อตั๋วให้ฉัน เพราะเครกกำลังยุ่งอยู่กับการลองชุด ไม่กี่ชั่วโมงต่อมา ฉันก็กลับบ้านและพยายามไม่คิดถึงริช และรู้สึกดีแค่ไหนที่ได้อยู่ใกล้ๆเขา แขกมารวมตัวกันที่ระเบียงแล้ว เมื่อฉันเห็นเครกในที่สุด แต่เมื่อเครกมองมาที่ฉันเขาก็โกรธมาก เขาบอกว่าฉันไม่มีสิทธิ์หายไปทั้งสัปดาห์โดยไม่บอกกล่าว และฉันดูแย่มาก ฉันบอกเครกเกี่ยวกับเรื่องเครื่องบินตก แต่เขาไม่ได้ยินฉัน เขาเรียกร้องให้ทำความสะอาดและเตรียมการสำหรับพิธีอย่างหยาบคาย เขาไม่สนใจว่าฉันไปอยู่ที่ไหนมา ตราบใดที่เราดูดีในรูปถ่ายวันนี้ ฉันทนไม่ไหวแล้วร้องไห้ออกมา ตลอดเวลาที่ผ่านมาที่เครกกังวลใจคือสถานะของเราไม่ใช่ฉัน ฉันล้วงมือเข้าไปในกระเป๋าเพื่อหาผ้าเช็ดหน้า แล้วรู้สึกถึงอะไรบางอย่าง เปลือกหอยของริช ฉันรู้สึกเหมือนกำลังถูกแทง ฉันรีบไปที่ห้องและเอาเงินเก็บสำหรับฮันนีมูน จากนั้นฉันก็วิ่งออกจากบ้าน รีบไปที่สนามบิน ที่นั่นฉันซื้อตั๋วและตอนเย็นฉันก็กลับมาที่เกาะ ฉันมองหาริชทุกที่ แล้วฉันก็มองออกไปที่มหาสมุทร ใต้แสงอาทิตย์ตกดิน ริชกำลังลอยบนกระดานมาหาฉัน ฉันวิ่งไปพบเขาแล้วเราก็กอดกันในน้ำ แล้วฉันก็รู้ในที่สุดว่า ริชบรรลุเป้าหมายของเขาแล้ว ฉันตกหลุมรักเขาแล้วจริงๆ